เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU มรณะนะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะฮะในเอสแรกนะครับเปิดวันที่ 12 เดือนกันยายนนี้พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชร 1,000 ล้านนะครับมาแล้วครับผมเซิร์ฟเวอร์รีวิวประจำสัปดาห์กับ MU มรณะนะครับผมเซิร์ฟนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะฮะเข้ามาก็เจอแผนที่สีดำเลยทุกคน แผนที่เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับไปได้ยูโรไลน์เซิร์ฟนี้1นาทีได้รับหน่วย10ร้อยน่าจะ 200,000 นะครับโอ้ ไปเด้ง 200,000 นะทุกคนมาแล้วผมว่าถ้า 200,000 ขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักหรือเปล่านะถ้าแจกฟรีครั้งแรกนะครับเด้งเข้ามาในตัวแล้วทุกคนครับเดี๋ยวผมล้างคลังก่อนนะฮะรู้สึกว่าของเขาจะแจกมาเต็มคลังเลยนะครับมีเหรียญข้าม quest จะแจกมาให้เราฟรีเริ่มต้นด้วยครับแล้วก็มีปีกระดับ 12 แจกมาฟรีนะครับมีมุกค่าประสบการณ์แจกมา 80 อันนะฮะอู้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยของแจกแรกเริ่มต้นนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยเข้ามาโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเซิร์ฟนี้ผมดูแล้วเพชรเด้งขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักหรือเปล่านะมีพวกของแฟชั่นแจกมาด้วยนะทุกคนนี่เป็นชุดแฟชั่นนะครับอุ้ยมีตีบวกได้ด้วยนะทุกคนเซิร์ฟนี้แจกของแฟชั่นน่าจะบวก 10 เลยหรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับบวก 10 เลยมีกล่องอุปกรณ์แรกเริ่มต้นแจกมาฟรีด้วยนะครับเป็นขั้นอะไรเอ่ยขั้น 13 นะฮะทุกคนจัดแจกมาฟรีนะอาชีพที่ผมเล่นวันนี้น่าจะเป็นนักดาบนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนักดาบแล้วกันนะฮะมีอาวุธทูตสวรรค์ด้วยแจกขั้น 13 ครับออฟ2นะไม่ได้ตีบวกให้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์นะพวกชุดต่างๆนะครับขั้น 13 เหมือนกันนะจะแจกฟรีครับมีอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาด้วยขั้น 20 นะทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยขั้น 20 เลยทีเดียวนะครับตัวนี้จะแจกมาฟรีนะฮะไม่ได้ตีบวกไล่ล่าให้นะครับเป็นออฟ2นะโอ้โหทั้งสัตว์ขี่อุปกรณ์เริ่มต้นจัดเต็มคาราเบลครับพวกของแฟชั่นเซิร์ฟนี้น่าจะแจกมาจำนวนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ สามารถตีบวกได้เลยนะครับบวก 10 ได้เลยนะมีพูดจะแจกมาฟรีนะครับตัวนี้เป็นตัวปีศาจ dark นะฮะทุกคนครับพลัง 200,000 เลยนะพูดเริ่มต้นนะครับออฟ2นะฮะมีเล่นแร่แปรธาตุด้วยนะครับจะแจกมาฟรีนะฮะ4ตัวนะครับแจกมาขนาดนี้แนวเวอร์วังอลังการงานสร้างแน่ๆเลยนะทุกคนนี่ฮะ กดใส่ได้เลยนะครับพลังหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ2ล้านแล้วเข้ามาพลัง2ล้านแล้วปีกแฟชั่นจะแจกมาน่าจะสไตล์เดียวกับชุดแล้วก็รอยเท้าเลยตีบวก10นะครับ เกิดมาเนี่ยของแฟชั่นแน่นๆนะฮะเซิร์ฟนี้ตีบวก10เลยนะครับปีกชุดแฟรอยเท้าบวก10เลยนะครับมีผลไม้ด้วยนะครับ50ลูกทุกสีนะฮะ1ลูกก็ได้รับ500แต้มถาวรนะทุกคน จัดเต็มคาราเบลนี่กล่องอะไรอะ อะไรเอ่ยน่าจะเป็นของพวกเลื่อนขั้นต่างๆป่ะ ดาบอะไรเนี่ยน้ำแข็งนะครับน่าจะเป็นไอเทมเลื่อนขั้นนะครับ เท่าไหร่เนี่ยจำนวนชิ้น 90,000 นะทุกคน <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ยสัตว์ขี่ครับมีสัตว์ขี่แจกมาด้วยม้าฟ้าครามนะฮะตัวนี้พิเศษครับและแร่แปรธาตุออฟแม็กด้วยนะครับโอ้โหกดใส่ได้เลยนะครับพลังเด้งขึ้นรัวๆนะเซิร์ฟนี้เนี่ยผมว่าพลังต้องเยอะแน่นอนนะครับแนวแจกหนักเซิร์ฟเวอร์แนวเวอร์วังแน่นอนนะครับนี่ครับสัตว์ขี่แจกมาจัดเต็มคาราเบลนะฮะทุกคน ของแจกค่อนข้างแน่นนะในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นของแฟชั่นพูดสัตว์ขี่อุปกรณ์เริ่มต้นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับไปได้ยินออนไลน์นะครับน่าจะมีประมาณนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาก็แจกของอัปเกรดมาให้เราด้วยนะครับนี่มีของอัปเกรดพื้นฐานนะครับพวกความสำเร็จต่างๆนะครับ Magic Crystal ต่างๆนะครับรวมถึงคลาสต่างๆนะครับการเกิดใหม่นะฮะแจกพวกมุกค่าประสบการณ์มาให้เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเนี่ยเวลาเลื่อนคลาสเนี่ยจะอยู่ที่คลาส8เลยครั้งแรกเกิดมานะครับอุปกรณ์เริ่มต้นผมว่า น่าจะใส่ได้นะเดี๋ยวผมลองกินผลไม้ดูนะครับเพราะผลไม้เนี่ยเขาแจกมา50ลูก1ลูก500แต้ม status เลยใส่ได้ไหมได้จริงๆด้วยนะครับพลังลบเซิร์ฟเนี่ยแนวเวอร์วังแน่ๆเลยนะครับนี่ฮะ พลัง3ล้านแล้วทุกคน โคตรโหดอะ3 ล้าน 5นะครับนี่ยังใส่ของไม่ครบทั้งหมดนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกมีประมาณนี้ในเซิร์ฟเวอร์มิวมรณะนะครับกงล้อนะครับสุ่มได้รับอะไรเอ่ยสุ่มได้รับสัตว์ขี่ฮะแล้วก็เป็นพวกรอยเท้านะครับผลไม้กล่องหีบสุ่มแฟชั่นรวมนะครับหีบสุ่มแฟชั่นด้วยแล้วก็ปีกแฟชั่นนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมในคาเดี๋ยวเรามาดูเลยละกันนะกิจกรรมในคาเขาแจกเพิ่มเติมอีกครับทุกคนเป็นอะไรอ่ะ อาวุธใหม่เหรอเป็นอาวุธใหม่ครับทุกคน มีมูลค่าประสบการณ์อีก100แน่เฮ้ยเราเกิดใหม่ได้อีกเหรอ เกิดใหม่ได้ทักคลาส9นะครับโอ้โห เกิดมาครั้งแรกเนี่ยใส่อุปกรณ์ใส่พวกของแฟชั่นก็สัตว์ขี่พูดผมว่าตีบอสได้เลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆน่าจะตีบอสได้เลยนะครับถ้าขนาดนี้นะของแจกเพิ่มเติมเขาแจกมาให้อยู่นะครับอันนี้เป็นอาวุธแฟชั่น อ๋อ อาวุธแฟชั่นฟักทองนะครับใช่ไหมฮาโลวีนนะครับ season นะฮะ โคตรสวยนะนี่แจกฟรีนะครับแรกเริ่มต้นนะแล้วก็มีฉายานะครับอันนี้อะไรอะ ยุคดั้งเดิมนะฮะฉายาจะแจกมาฟรีด้วยนะครับแจกเพิ่มเติมอีกนะในกิจกรรมคามีพวกมุกข้ามประสบการณ์ต่างๆนะที่แจกมาให้นะครับแล้วก็มีแจกปงแจกปีกเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ เกิดมาครั้งแรกก็3 ล้าน 5นะครับพลัง3 ล้าน 5นะทุกคนครับรายละเอียดกิจกรรมในคานะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้ามาลุยเลยละกันทุกคนครับกิจการล็อกอินรับของนะฮะได้รับเป็นอะไรกล่องน่าจะเป็นกล่องพวกเลื่อนขั้นต่างๆกิจกรรมแรกแล้วก็ปีกแฟชั่นด้วยนะครับกิจกรรมราชาเติมเงินฮะได้รับเป็นอันนี้อะไรเอ่ยราชาเติมเงินฉายานะครับเป็นสัตว์ขี่โหดนะฮะตัวนี้ โอ้โหพลังเท่าไหร่เนี่ย 62,000นะครับมีพูดด้วยนะครับพูดสายเติมเงินนะฮะอยู่ในราชานะออฟ5เล่แร่แปรธาตุนะครับโอ้โหพลังเท่าไหร่เนี่ย 300,000นะครับ มีปีกนะครับแจกมาด้วยนะครับ พวกอาวุธแฟร์ชุดก็แจกมาด้วยครับ แล้วก็ตาเทพราชากับกล่องต่างๆนะฮะไว้สำหรับเลื่อนขั้นนะ ราชาสายฟรีครับได้รับเป็นฉายาเหมือนกัน แล้วก็เป็นสัตว์ขี่นะครับ2ตัวเลยนะสัตว์ขี่นะครับ ราชาสายฟรีแจกพวกอาวุธแฟชั่นชุดปีกต่างๆ มาให้เราด้วยนะครับเติมเงินครั้งเดียวครับได้รับเป็นกล่องและจะเป็นกล่องเลื่อนขั้นกล่องสุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์สัตว์ขี่ด้วยนะครับ ขั้น 40 นะสายทูนะครับอันนี้สายทูโดยตรงออฟ5นะ นี่ครับนี่คือสายทูนะขั้น 60 เลยเหรอ <laughs> เติมเงินครั้งเดียวขั้น 60 นะครับโหดเกินนะฮะอันนี้เติมรายวันนะฮะได้รับเป็นรอยเท้าต่างๆนะปีกแฟชั่นโอ้โหเพชรจัดเต็มคาราเบลครับบวกกับผลไม้ แล้วก็เป็นพวกสัตว์ขี่แฟชั่นสัตว์ขี่ครับเติมเงินสะสมนะฮะได้รับเป็น ของแฟชั่นแน่นๆครับกับกล่องเซตทูนะแล้วก็ของแลกต่างๆมากมายนะครับเติมเงินสะสมวันได้รับเป็นของแฟชั่นจัดเต็มคาราเบลฮะแต้มเติมเงินเอามาแลกของได้ด้วยนะครับนี่เป็นไง โอ้โหแลกของที่จำเป็นนะครับอะไรอะ ของที่ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะหรือว่าของอยากจะเปลี่ยนมีแลกสัตว์ขี่แบบธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็สัตว์ขี่แบบพิเศษนะฮะแตกต่างกันที่คุณสมบัติในตัวมีสัตว์ขี่ราชาด้วยสามารถรีออฟสัตว์ขี่ได้ด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะนี่ครับรีออฟสัตว์ขี่พิเศษนะครับรีออฟสัตว์ขี่ราชาเติมเงินนะครับแล้วก็แลกภูตทั่วไปนะครับแลกภูตพิเศษ กับแลกภูตราชาเติมเงินครับมียันป้องกันตัวให้เราเลือกแลกด้วยนะครับมีทั้งสายฟาร์มแล้วก็สายเติมเงินนะครับส่วนยันนะเขาปล่อยมาที่โหขั้น100เลยเหรอตัวนี้ออฟ2นะครับน่าจะเป็นยันสายฟาร์มนะฮะสูงสุดอยู่ที่ ขั้น150ป่ะใช่150จริงๆด้วยนะครับยันสายเติมเงินนะครับก็เป็นออฟ5แตกต่างกันตรงนี้นะครับแลกฉายาฟรีนะครับมีด้วยเอาเรื่องนะฮะมีฉายาให้เราแลกปีกแฟชั่นกิจกรรมแรกมาข้างล่าง น่าจะใช่นะครับข้างล่างเป็นกิจกรรมแรกจริงด้วยทุกคน แลกชุดปีกแฟชั่นสัตว์ขี่แลกรอยเท้านะครับแลกกล่องฉายาต่างๆนะครับก็รวบรวมอยู่ในนี้แลกเครื่องประดับก็มีด้วยนะครับนี่ฮะเครื่องประดับเยอะแยะมากมายใช้จ่ายสะสมเทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญนะครับแล้วก็กิจกรรมรับของขวัญกิจกรรมสวัสดิการต่างๆนะครับนี่คือรายละเอียดของเขานะในกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์มิวมรณะนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เฮ้ยกิจกรรมเยอะนะครับแนวเวอร์วังนะของใหม่ไหมเซิร์ฟนี้เท่าที่ดูใหม่อยู่นะมีพวกเนี้ยอาวุธแฟชั่นใหม่อยู่น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะใครที่ชื่นชอบในแนวนี้จัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะของ drop monster จุดเดิมอีกแล้วที่เรามาตีนะครับ ของ drop monster ผมว่าเซิร์ฟแนวเนี้ยต้องเยอะ ถ้ามาแนวนี้แล้วเนี่ยผมสามารถเดาได้เลยว่าเยอะนะครับ skill ใหม่ด้วยนะฮะทุกคนเป็น skill แบบใหม่ด้วยนะครับเนี่ย skill นักดาบแบบใหม่ของ drop เยอะครับมันตก ถ้าแนวนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันตกอะไรบ้างอะของ drop นะครับ เนี่ยมันเป็นพวกนี้ทุกคนของแรกปะ ตกที50 ชิ้นอะแบบเนี้ยเยอะนะครับ ของ drop เยอะแน่นอน ส่วนร้านค้ามีอะไรบ้างของอัปเกรดตัวพื้นฐานเลยนะ น่าจะประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์คลิปรีวิวประจำสัปดาห์นะครับ เท่าที่สรุปนะเซิร์ฟนี้เป็นแนวเพจเด้งแบบนี้ของแจกไปเนี่ยผมจัดอยู่ประเภทเซิร์ฟแนวเวอร์วังแจกหนักละกันนะครับ ใครชื่นชอบเซิร์ฟนี้จัดได้เลยเปิดวันที่ 12 นะ เดือนกันยายนนี้นะครับท้ายคลิปเหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ